ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พรก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะซึ่งเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะหายจากอาการปวด หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะก็คือตั้งแต่บ่าไหล่ล้าวลง
บ่าไหลลงเท้าลงขาแถบนึงอ่ะ
มาตามขานะคะ เป็นทั้งแถบเลยนะคะ
ทั้งแถบ
ซึ่งเห็นผลลัพธ์แล้วก็ชัดเจนมากๆตอนนี้พรอยู่ที่ ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะวันนี้เราก็ไปเจอกับลูกค้าที่ตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะคุณพ่อ
ชื่อประสงค์คงเรืองครับ
คุณพ่อประสงค์คงเรืองอายุกี่ปีคะ
ได้ อายุ66ครับ
อายุ66คุณพ่อทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายกับข้าว
หมายถึงว่ารถกับข้าวอย่างนี้เหรอพ่อ
รถกับข้าวอ่ะขายเล่ไง
แสดงว่าต้องมีการขึ้นขึ้นลงลงรถ
โอ้ประจำขึ้นลงทั้งวัน
อ๋อ ค่ะคุณพ่อมาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราในช่องทางไหนคะเนี่ย
ก็ ในทางโทรศัพท์คือเล่นไม่เป็นน่ะก็ลูกสาวก็สอนให้เล่นดูพ่อกดตรงนั้นจะดูนั่นดูนี่ดูอะไรก็เหมือนแก้เหงาคลายเหงาอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่เผอิญกดไปเจอไอ้อะไรที่เขาสัมภาษณ์อะไร ดีบูนแก้ปวดขาปวดขาแล้วก็เอ๊ะมันปวด
ดีบูน จ้ะ
เหมือนคล้ายๆกับเรานี่นาเราก็เป็นแบบนี้ ก็สนใจ
ตรงอาการ ตรงอาการ
ก็สนใจก็ฟังมาประมาณสัก2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ย
โอ้โห
ก็ดูเรื่อยมา
คือดูเรื่อยๆเลยประมาณ2-3
ก็
เดือนก่อนที่จะตัดสินใจโทรไปใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะตัดสินใจโทรไป
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เขาบอกว่าประมาณกล่องหนึ่งสองกล่องก็เห็นผล ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้ะ
กายภาพบำบัดก็ไปทำทุกอย่าง
เออ
มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม
หายแล้วก็เป็นเหมือน ก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน
ค่ะ
คล้ายๆมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ย
อืม
เพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
อืม โอ้
<laughs> มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อไปเนี่ย
บางทีเหยียบไปหุ้ย100 กว่าเลยนี่ <laughs> ต้องเบา
เออ มันไม่รู้น้ำหนักเท้าเลยเนาะพ่อ
ไม่รู้คือมันชาแล้วไงแล้วแขนเร่งนี้ก็มันก็จะเริ่ม
เริ่มชา
ไม่ค่อยมีหรือฝักก็ขับแขนมือซ้ายขับรถมือซ้ายเข้าเกียร์มือซ้ายเวลาจะเปลี่ยนเกียร์ก็เอาเข่า
อืม
จับเข่าเนี่ยหนุนพวงมาลัยแล้วก็ ผลักเกียร์เอา
อืม ถือว่าขึ้นลงรถนี่ต้องหอบขาไหมพ่อ
ไม่ต้องแต่ว่า
แต่จะไม่ถึงขนาดนั้น
มันก็ต้องโหนหน่อยอย่างเงี้ยโหนหน่อยคือว่าขามันจะ
อ๋อค่ะ
ยกไม่ค่อยขึ้นมันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ย
โอ้โห
นะคะ
เรียกว่าสุดๆเลยยังนึกว่าชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงินยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเองไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
อืม ค่ะ ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ก็ตัดสินใจเอาทุกอย่าง
อ่า
จนเล่นมาเรื่อยๆจะเข้า3 เดือนแล้วมั้ง
อ่า
ลองสิว่ากินอย่างอื่นมาเยอะหมดมาเยอะลองมันดู
จ้ะ
ก็
เลยตัดสินใจโทรเลย
กด เอ๊ะ
เออ
ไปเจออะไรว่ามันมี773ตัวน่ากลัวจะ
ลงท้ายด้วย73ตัวนะคะ
กดเลย ก็เลยคุย
เบอร์พรเองนะคะ 0638426777 ก็เลยโทรไปหา
แต่นี้ก็เลยเมมไว้ในนี้เลยว่าถ้ากูเป็นกูก็กดไอ้73ตัวเนี่ยใช้แน่นอน
แล้วก็ตัดสินใจสั่งไปกี่กล่องครับอ่ะ
ก็สั่งครั้งแรกสั่งกล่องหนึ่งแล้วคนที่รับสายอันนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะเขาบอกทำไมไม่เอา3กล่องจะมีส่วนลด
จ้ะ
บอกไม่ต้องอ่ะขอกล่องเดียวก่อน
อืมค่ะ
ขอกินทดลองดูก่อน
ทำไม ลองก่อนนะคะค่ะแล้วหลังจากทานไปแล้วเริ่มรู้สึกเห็นถึงเปลี่ยนแปลง
ก็ทานไปประมาณ มันก็ฉีกกล่องดูก็มันมี5ซอง
จ้ะ
แล้วก็ทานไปซองหนึ่งวันแรกต้มกินกับน้ำอุ่นๆนะเนาะ
จ้ะอ๋อพอชง
น้ำให้เย็นนะให้เย็นกินน้ำคืออุ่นแล้วอ่ะ
อ่า จ้ะ
ถ้ากินไปซองก็วันหนึ่งวันก็แล้ว2 วัน3 วันก็ได้พอวันที่4เอ๊ะมันเริ่มห่างขึ้นเว้ยไม่ค่อยชาเท่าไหร่นี่ว่าก็นึกสงสัย
อ่า
เอ๊ะจากวันละประมาณ10เที่ยวหรือ10กว่าเที่ยวเนี่ยมันน้อยเหลือไม่ถึง10เที่ยว
เริ่มจับจุดได้
เริ่มจับจุดได้น่าจะดีเนาะ
อืม
ก็กินไปอีกห่อหนึ่งอย่างวันนี้กินห่อที่5เฮ้ยมันหมดแล้วนี่หว่า
เออ
โทรเลยเนี่ยนอนตรงเนี้ย
อ่า
โทรเลยแล้วสั่งพรุ่งนี้เขาเอามาให้อีก
อ่าเริ่ม
ก็เลยต่อเนื่องเลยก็ไม่ได้หยุดไงเพราะวันนี้เรากินห่อสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ห่อ
อ่า อ่า
เริ่มต้นกล่องใหม่ ก็ต่อเนื่องเลย
ถือว่าอาการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆแล้วก็
ก็มันไวขึ้นแล้วคือนี่มีความสงสัยแล้วไงว่ามันประเภทที่จะดีขึ้น
เออ จ้ะ
เพราะก็
เริ่มจับจุดได้ว่ามันดีขึ้นเพราะยานี้
ก็น่าจะเป็นอย่างของอันนี้
อ่า
แล้วก็กินต่อไปห่อที่2มันก็เริ่มจากจาก5-6เที่ยวก็เหลือ2เที่ยว3เที่ยว เอ๊ะมันดีขึ้นเนาะ
ลดลงเรื่อยๆอ่า
ชักแน่ใจด้วยอาหารยาเทวดา
<laughs> เริ่ม
เริ่มมั่นใจก็
มั่นใจแล้วนะคะ อ่า
กินต่อไปอีกจนกล่องที่2หมดสั่งอีกกล่องอีก
อ่า
ก็กินมากล่องที่3
กินว่าค่ะ
นะ
แล้วก็เห็น
3มันก็เริ่มไม่ปวดแล้วทีนี้คือชาเชอมันก็เริ่มหายไปหมดแล้ว
นะ
แล้วพอหมดแล้วก็เลย สั่งอีกพอดีเพื่อนมาเพื่อนก็บอกเป็นอาการแบบเราเนาะ
อ่า
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งเอง
พ่อก็แนะนำเขาใช่ไหม
เดี๋ยวเขาแนะนำเขาแล้วก็เดี๋ยวออกให้เลยแล้วก็ซื้อออกให้เขาเลย
อืมเอาที่พ่อสั่งมานี่ก็คือพ่อแบ่งให้เขาฟรีเลยใช่ไหม
แบ่งให้เขาไปฟรีเลย
โอ้ยสุดยอดเลย
ให้เขาไปเลยกล่องหนึ่งแล้วเมื่อวานก็เขาไปจากเรา ก็ให้ไปอีกแผงเม็ดอะให้ไปอีกบอกไปกินให้หมดนั่นแหละแล้วก็ผลเหตุผลยังไงจะกินต่อหรือว่าถ้ามันดีขึ้นนะแต่เขาบอกว่าดีขึ้น
อ๋อ อ๋อเขาก็เห็นผลลัพธ์เหมือนกันดีขึ้นนะคะพ่อ
ดีขึ้นเขาบอกว่าแล้วก็เราก็ถามเขาว่าแล้วจำเลขบ้านที่อยู่ได้ไหมเขาบอกจำไม่ได้เดี๋ยวต้องกลับไปก่อน
อืม
แล้วไปเขาว่าเขาเช่าห้องอยู่เนาะ
อ๋อเขา
ต้องไปถามเลขบ้านเขาแล้วไม่เป็นไรถ้าเอาแล้วโทรมาเดี๋ยวจะสั่งให้แล้วให้ไปลงที่โน่นเลย
จ้ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเอามาลงที่นี่มันก็ต้องส่งต่อ
ค่ะ
บอกเดี๋ยวสั่งมาให้เดี๋ยวสั่งให้ไม่ต้องกลัวเรื่องเงินเดี๋ยวออกให้
คือ
ไม่มีปัญหา
นอกจากทานเองแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะแล้วพ่อก็คือแนะนำเพื่อนด้วยนะคะที่มีอาการเดียวกันนะคะแล้วก็ทานหลังจากเพื่อนทานไปก็คือเห็นผลลัพธ์เหมือนกันด้วย
ได้มาเพื่อนอีก อาการเดียวกัน เขาก็บอกว่าดีขึ้นเบาขึ้น
ดีขึ้น สุดยอดเลย
จากแขนเขาบอกเขายกไม่ได้แล้วมาตอนนี้เขา ผู้หญิงอะเนาะเขาบอกอย่ายกถอดเสื้ออะไรเนี่ยมันยกไม่ได้แค่นี้ต้องช่วยจับ
อืมจ้ะ จ้ะ อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้เขาก็บอกว่ายกได้ถอดเองได้แล้วเสื้อ
จ้ะ เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
เริ่มดีขึ้นแต่ว่างั้นกินต่อไปเดี๋ยวหมดแล้วก็
โอ้สุดยอดเลย
ถ้าจะเอานะบอกมาเดี๋ยวโทรให้
โอ้ขอบคุณมาก
เดี๋ยวสั่งไปให้
ค่ะ พ่อขาถ้ามีคะแนนสัก100คะแนนเนี่ยพ่อคิดว่าจะให้คะแนนดีบูลสักกี่คะแนนดี
เรียกว่าตอนนี้นะ100คะแนนให้80 ไม่ให้เต็ม100
อืม ยัง
คือไอ้20คือเอาไว้ทดลองระยะยาวดู
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าไม่ใช่มันหายขณะที่กำลังกินแต่พอเลิกหายกินสักเดือนสักเดือนเป็นอีกอันนี้แล้วก็คือไอ้20ไง
อ่า เผื่อตอนที่เผื่อไว้ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะกลับมาเป็นอีกไหม
เผื่อไว้ ระยะยาว ใช่
นะคะ สุดยอดมากนะคะ 80%นะคะอีก 20%ก็คือเผื่อ
คือการทดลองการดูเห็นผล
จ้ะ
ว่ายาเขากินดีขณะที่กำลังกินหรือว่า เลิกกินไป
หรือว่ามันจะถาวรไหมนะคะพ่อ
ใช่
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
คือเราจะเชื่ออะไรเราต้องดูเหตุผลไง
อืมค่ะ แล้วก็พ่อขาถ้าพ่อไปเจอแบบเนี้ยพ่อก็คือจะช่วยแนะนำไหมคนที่ค่ะ
ช่ วยถ้ามีเงินไม่มีเงินกินเดี๋ยวเอาให้
โอ้โห
ถ้าเขาเป็นคือเรารู้แล้วว่าการเจ็บปวดการทรมานเนี่ยมันสุดๆมาก
เพราะว่าพ่อก็เป็นมาหลายปีรู้แล้วว่ามันทรมานมากนะคะ
ใช่ ทรมานมาก
พอเห็นคนที่เป็นเหมือนกันก็คืออยากจะช่วยเหลืออยากแนะนำนะคะ
คืออยากช่วย ถ้าช่วยได้อยากช่วย
นี่คือก็อีกเหตุผลหนึ่งนะที่คุณพ่อมาให้สัมภาษณ์ก็คืออยากบอกต่อนะคะ
ใช่ ใช่ อยากบอกต่อ
ก็คือนี่คือจากประสบการณ์จริงผู้ที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนี่
ใช่ก็เราทานเองเห็นผลเองคือเราเป็นเองปวดมาจนโอ้โหจนรักษามาหมดเป็นแสนละ
สุดยอดเลย
ก็จนมาดีถึงขนาดนี้ก็คิดว่าเรา ก็จะกินต่อไปคือจากผงให้กลายมาเป็นเม็ดคือเม็ดคือประคองไปวันละ 1 เม็ดก็พอ
จ้า จ้า ใช่ใช่ ใช่กระตุ้นฟื้นฟูช่วยนะคะพ่อ
ใช่ไหมเราไม่กระตุ้น ช่วยไว้อย่างเงี้ย
ค่ะดีกว่าเราจะ
คือว่า เม็ดหนึ่งเม็ดไอ้กล่องนี้เนี่ยมันก็ต้องกี่เม็ด30 เม็ดใช่ไหม
30 เม็ดค่ะแคปซูล
30 เม็ดเนี่ยแค่ไม่คิดเท่าไหร่เราก็กินได้เป็นเดือนแล้ว
จ้า ใช่ค่ะ
แต่จะกินพอมันหายดีแล้วจะกินไป สักกล่องแล้วทิ้งระยะไปสักเดือนครึ่งเดือนแล้วมากินใหม่ก็ไม่เป็นไร
จ้า ใช่ใช่พ่อ
คือเราไม่ทิ้งเลยคือเราก็กินประคองไว้เงี้ย
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หมดไปเยอะอยู่แล้วแหละนะคะอันเนี้ยพอมาทานแล้วมันหายมันเห็นผลแล้วเนี่ยเราจะทานเพื่อฟื้นฟูต่อก็ไม่เป็นไรนะคะ
ก็ใช่เราหมดมาเยอะแล้ว ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ พ่อช่วย
คือมันก็
อะไรคะ
ไม่ได้หนักแรงอะไรเท่าไหร่
ใช่นะคะใช่ใช่พ่อหมดเยอะกว่านี้ก็หมดมาแล้วนะคะ
หมดมาแล้ว
สารพัดวิธีที่ทำมาแล้วนะพ่อ ถือว่าโชคดีที่พ่อมาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะแล้วก็ช่วยให้พ่อสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ปกติ
นะคะอยากหาเงินเท่าไหร่ก็หาได้นะคะ
ก็หาได้ตัวเองไม่ต้องรอคนอื่น
ใช่ มีเงินมากมายสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์นะพ่อ
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้เดินไม่ได้
ใช่ ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
<laughs> ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานนะพ่อซื้อเองค่ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
จ้าแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
ก็พ่อค้าเหมือนกัน
จ้า ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผลพอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ยทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย
ใช่
มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่องถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่น
อ่า อ่า ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อขอให้พิสูจน์
จ้ะ ใช่
เพราะเงินกล่องหนึ่งแค่1,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่เกินกำลังจนเกินไป
ใช่
อย่างไงคนชรามีเบี้ยเลี้ยงแล้วเดือนละเท่าไหร่
อ่าอ่า
เดือนละ600 500ใช่ไหมมา
600-700 ค่ะ
ขอลูกอีก300-400ก็เป็นกล่องหนึ่งลองกล่องแรกนี่ก็แทบจะรู้ผลแล้ว
ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องทานระยะยาวอะพ่อ
ใช่มันระยะมันแค่5 ซองมันก็รู้ผล
มันก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานอยู่แล้ว
ใช่
นะคะ
กล่องแรกมันก็มีความรู้สึกว่า
อ่า
มันดีขึ้น มันไม่หายแต่มันดีขึ้น
ใช่
แล้วก็ต่อสิต่อไปสักกล่องถ้าเรามีเงินก็ต่อกล่อง2กล่อง3
ใช่ ค่ะ
พอถึงกล่อง3กล่อง4นี่โอ้โหมันต้องหายแล้วแต่อย่างพ่อนี่แค่กล่อง3ก็แสดงว่ามันไม่หาย
ใช่ใช่ อ่าใช่อย่างที่พ่อรักษาอยู่นี้พ่อก็ทานผงไป3กล่องแล้วก็แคปซูล
มัน 3กล่องแคปซูลก็กล่องแรกกล่องแรก
เนี่ยมาเอามาฟื้นฟูเฉยๆนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยก็คือให้ทานวันละเม็ดเองนะคะ
ใช่ ใช่ นั่นก็ทานวันละเม็ดก็ทานตอนเย็นกินแล้วก็นอน
นะ ค่ะ
แค่นั้นเอง
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่พ่อจ่ายเนาะ
คุ้มคุ้มคุ้มโอ้โหจ่ายที่ครั้งแล้วมาเยอะวันนี้เยอะจ่ายที
ค่ะ
60,000 70,000 30,000
จ้ะหมอเอกชนก็แล้ว
ไก่กระชนก็แล้วรักษาเฉพาะทางก็แล้ว
ฉีดก็แล้ว
ฉีดยาแล้ว
ฝังเข็ม
ฝังก็แล้ว
นวด
ฝังจนหัวนี่แข็ง
<laughs> อ่า
เกือบ50 กว่าเล่มอะเข็มอะ
โอ้ยค่ะพ่อ
ฝังบนเนี้ยเต็มหมดเลยจนหัวนี่แข็ง
ถามว่ากลัวไหมกลัวนะพ่อแต่อยากหาย
กลัวแต่อยากหาย
เพราะว่ามันเป็นแล้วมันทรมาน
ใช่แต่มันก็
ค่ะ
แค่ หายไม่นานแล้วก็กลับมาอีก
อืมใช่
แล้วก็มาถึงแล้วมาทดลองเนี่ยว่าลองดูมันจะหมดสักเท่าไหร่
อ่า
มันก็ไม่เกินกำลังเรา
จ้า ค่ะ
แล้วเที่ยวมามากกว่านี้อีก
อ่า <laughs> ใช่นะคะ
พอพ่อเที่ยวมากกว่านี้ไปเที่ยวตามวัดตามวาลุกทำบุญมั่งเที่ยวมั่งซื้อโน่นซื้อนี่มากกว่านี้นี่แค่เงินแค่1,000
อ่า
เดียวเอง
ถ้าพ่อไม่รักษาด้วยดีบูลพ่อจะไปไม่ได้นะ
ไปไม่ได้
พ่อจะไปนั่งพับเพียบขัดสมาธิเดินไปเที่ยววัดนี่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
พ่อได้แต่นั่งคิดละพ่อ
ได้แต่มันไม่มีอารมณ์เที่ยวเลยสิมันปวดน่ะ
จ้า อ่า
ไปไหนมาไหนมันปวดจะเดินอะไรก็ไม่ได้
อ่า สำหรับวันนี้นะคะพรก็ขอขอบคุณคุณพ่อประสงค์มากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาอาการปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะก็เชิญโทรนะคะเข้ามาปรึกษากับพรที่เบอร์โทรที่พรแชร์
ครับ ครับ
ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะโทรเข้ามาหาพรเลย